ตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นภาพการทำงานในประเทศญี่ปุ่นชัดเจนขึ้นแล้วนะคะ
ครับ ผมอยากไปทำงานที่ญี่ปุ่น หลังจากนั้นก็กลับประเทศ แล้วทำงานที่ได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นครับ
การทำงานที่ญี่ปุ่นไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดนะคะ สิ่งที่สำคัญคือการคิดถึงอนาคตว่าคุณอยากทำงานประเภทใดอยากมีชีวิตแบบไหนค่ะ และเพื่อที่จะบรรลุจุดประสงค์นั้น เราต้องการมาเรียนรู้อะไรที่ประเทศญี่ปุ่น ลองปรึกษาครอบครัวหรือเพื่อนๆรอบข้างกันดูนะคะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังคำแนะนำจากรุ่นพี่เกี่ยวกับประสบการณ์ในเส้นทางอาชีพที่ประเทศญี่ปุ่นกันเลยค่ะ คุณคิน
เป็นผู้ฝึกงานด้านเทคนิค
จากประเทศเมียนมาทำงานในโรงงานประกอบชิ้นส่วนรถยนต์มาแล้วสามปี หลังจากกลับมาที่ประเทศเมียนมา เขาทำงานที่บริษัทผลิตรถยนต์ในตำแหน่งหัวหน้าทีม
ตอนนั้นต้องลำบากกู้เงินเพื่อไปญี่ปุ่น ระหว่างที่หาเงินใช้หนี้ ผมก็มีรายจ่ายในการกินอยู่ของครอบครัว ผมใช้เวลาหนึ่งปีเพื่อสะสางหนี้ครับ ก็ได้ไปเที่ยวบ้าง แต่ต้องมีเหตุผลสำคัญจริงๆ ผมประหยัดเงินได้เยอะเลยครับ ตอนกลับมาจากญี่ปุ่น อย่างแรกผมกลับไปช่วยงานที่บ้าน แล้วก็ผมไปสอบ เจ เอฟ ที Basic ผ่านแล้วครับ ที่ผมสอบก็เพราะอยากจะกลับไปที่ญี่ปุ่นอีกครับ ผมได้ทำงานโรงงานโตโยต้าในเมียนมา ตอนนี้ผมเป็นหัวหน้าทีมครับ
คุณเฮียนทำงานเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลโชไรในประเทศเวียดนาม เธอไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยและบัณฑิตวิทยาลัยญี่ปุ่นตามคำแนะนำของโรงพยาบาล หลังเรียนจบก็กลับมาทำงานที่โรงพยาบาลโชไร เป็นหัวหน้าพยาบาลของศูนย์ตรวจสุขภาพเฉพาะทางแห่งแรกของประเทศเวียดนาม และเธอยังจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เช่น การเปิดชั้นเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นในโรงพยาบาลอีกด้วย
การได้ไปเรียนรู้ด้านการพยาบาล ความรู้พยาบาล และความรู้ภาษาญี่ปุ่น ทั้งสองอย่างนี้ถือเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากของฉันค่ะ เพราะได้ไปเรียนที่ญี่ปุ่น พอกลับมาทำงานที่โรงพยาบาลโชไร ขอบเขตความสามารถของฉันก็กว้างขึ้นด้วยค่ะ อย่างเช่น ได้เป็นผู้ดูแลนักเรียนญี่ปุ่นในแผนกพยาบาลค่ะ เมื่อมีการรองรับลูกค้าที่เป็นชาวญี่ปุ่น ฉันก็จะได้เข้าไปเป็นล่ามเสมอค่ะ ฉันเปิดชั้นเรียนภาษาญี่ปุ่นที่โรงพยาบาลโชไร และก็เคยสอนพับกระดาษโอริกามิ เคนโด และสอนเขียนพู่กันด้วยค่ะ ฉันอยากเป็นสะพานเชื่อมระหว่างญี่ปุ่นกับเวียดนามมาตลอดค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งให้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง และได้สานสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้นค่ะ
ずっとそう願ってます。
คุณบราดาจากประเทศมองโกเลียมาเรียนวิทยาลัยเทคนิคที่ประเทศญี่ปุ่น ต่อด้วยศึกษาระดับมหาวิทยาลัยและระดับบัณฑิตศึกษา แล้วทำงานต่อในประเทศญี่ปุ่นเป็นวิศวกรระบบและเป็นที่ปรึกษาอีก แปด ปี หลังกลับประเทศมองโกเลีย เขาก็ได้ก่อตั้งบริษัทไอทีขึ้นมา
การได้ทำงานร่วมกับคนญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเวลาเพียงหนึ่งปีหรือสองปี ก็ได้เรียนรู้อะไรมากมาย การได้ทำงานในญี่ปุ่นจะทำให้คุณมีสำนึกในความรับผิดชอบ และกลายเป็นนักธุรกิจระดับ First Class ที่เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก ถ้าคุณอยากมีบทบาทสำคัญในการพัฒนา หรือทำให้ประเทศของคุณก้าวหน้าทันสมัย คุณสามารถเอาประสบการณ์ที่เก็บเกี่ยวสะสมจากการทำงานที่ญี่ปุ่น กลับมาปรับใช้ในประเทศได้หลายวิธีเลยครับ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับ ผมตั้งหน้าตั้งตาจะได้ไปญี่ปุ่นแล้วครับ
สิ่งที่สำคัญก็คือ การจะทำสิ่งที่อยากทำให้สำเร็จนั้น ควรเริ่มจากการเตรียมศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และคิดไว้ตั้งแต่ตอนนี้ ว่าจะนำประสบการณ์ในญี่ปุ่น กลับมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไรนะคะ
ก่อนไปทำงานที่ญี่ปุ่น ผมจะลองไปหาข้อมูลที่ได้ฟังมาวันนี้เพิ่มครับ
อย่าลืมเข้าไปดูลิงก์อ้างอิงที่มีประโยชน์ที่ใส่ไว้ในช่องคำอธิบายใต้คลิป YouTube ด้วยนะคะ
ได้ครับ วันนี้ขอขอบคุณมากนะครับ ทางใจกล้าจะพยายามต่อไปเพื่อช่วยเหลือชาวต่างชาติจำนวนมากในญี่ปุ่น เพื่อให้เขาทำงานในญี่ปุ่นได้อย่างสบายใจ และแม้จะกลับประเทศไปแล้ว ก็สามารถนำประสบการณ์ที่ได้จากญี่ปุ่นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ ทุกคนครับ ไว้เจอกันที่ญี่ปุ่นนะครับ